สวัสดีครับนักเรียน ครูมีกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนให้นักเรียนได้ฝึกคิดกัน เดี๋ยวครูจะหยุดคิด 10 วินาที และนักเรียนต้องตอบให้ได้ว่าครูคิดอะไรอยู่ โอเคไหมพร้อมแล้วเริ่ม หมดเวลา นักเรียนรู้ไหมว่าครูคิดอะไรอยู่ นักเรียนไม่รู้หรอก ถูกเปล่าเพราะสิ่งที่ครูคิดเนี่ยมันเป็นนามธรรม ถูกไหมครับ ความคิดของครูเป็นนามธรรม แต่เราสามารถถ่ายทอดออกมาให้เป็นรูปธรรมได้ผ่านกระบวนการพูดการเขียนนะครับ และในวันนี้ครับเราจะเรียนรู้กันในส่วนของเรื่องการเขียนแสดงทรรศนะกับคุณครูประจักษ์น้อยเหนื่อยเช่นเคยนะครับ หลังจากเรียนในคาบเรียนนี้แล้วนักเรียนต้องได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนักเรียนจะต้องสามารถเขียนสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ และใช้ภาษาเรียบเรียงที่ถูกต้อง มีข้อมูลและมีสาระสำคัญชัดเจน อย่างที่2นะครับนักเรียนจะต้องสามารถผลิตงานเขียนของตนเองเลยนะ ซึ่งเป็นชิ้นเดียวบนโลกใบนี้ต้องภูมิใจมากๆ ในรูปแบบต่างๆได้นะครับ อย่างที่3นะครับนักเรียนจะต้องสามารถประเมินงานเขียนของเพื่อน แล้วนำมาพัฒนางานเขียนของตนเองได้ เห็นข้อบกพร่องของเพื่อน เห็นจุดอ่อนของเพื่อนนำตรงนั้นเนี่ยมาเติมเต็มให้งานของเราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และสุดท้ายครับข้อที่ 4 ก็คือมีมารยาทในการเขียนนั่นเองนะครับ เรียนจบวันนี้ต้องได้ 4 ตัวชี้วัดครับคำถามชวนคิดเช่นเคยครับนักเรียน ทรรศนะคืออะไร ถ้าใครตั้งใจฟังครูตั้งแต่ต้นคาบจะตอบได้แน่นอน ทรรศนะคือแทน ทรรศนะคือความคิดที่ประกอบไปด้วยเหตุและผล เป็นความคิดที่ประกอบไปด้วยเหตุผลนั่นเองนะครับ สิ่งใดเป็นปัจจัยทำให้เกิดความแตกต่างของทรรศนะในแต่ละบุคคล นักเรียนรู้ไหมว่าอะไรเป็นตัวแปรสำคัญ เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ความคิดหรือทัศนะของคนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันออกไป นั่นก็คือ ความรู้ความสามารถ หรือที่เรียกกันง่ายๆ คือความแตกต่างทางด้านสติปัญญานะครับ ประสบการณ์ คนที่เรียนรู้โลกใบนี้มามากกว่า ย่อมมองเห็นอะไรได้ลึกซึ้งและกว้างกว่า ความเชื่อ ความเชื่อของคนในสังคมสังคมหนึ่งกับอีกสังคมหนึ่งที่มีความเชื่อแตกต่างกันก็ย่อมทำให้ทัศนะเขาแตกต่างกันเช่นเดียวกันค่านิยมก็เช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับสติปัญญาประสบการณ์ความเชื่อและค่านิยมล้วนเป็นปัจจัยทำให้ทัศนะของแต่ละบุคคลแตกต่างกันครับผม โครงสร้างของการแสดงทัศนะมีอะไรบ้างมีกี่ส่วนนะครับถ้าย้อนกลับไปหน่อยครูบอกว่าทัศนะคืออะไรนะอะไรเหตุกับผลนะ จำได้ไหมโครงสร้างของการแสดงทัศนะนะครับประกอบไปด้วย1คือที่มา ต้องมีที่มาก่อนที่มาคืออะไรที่มาคือเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นเป็นบ่อเกิดใช้คำที่ไฮโซมากเลยเป็นจุดเริ่มต้นเป็นบ่อเกิดเป็นต้นกำเนิดที่ทำให้เราต้องแสดงทัศนะออกมาอย่างแรกคือที่มาอย่างที่สองก็คือข้อสนับสนุน ข้อสนับสนุนประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยหลักการข้อเท็จจริงมติ และทัศนะของผู้อื่นที่นำมาสนับสนุนข้อสรุปของตนและสุดท้ายก็คือข้อสรุปนะครับเป็นการประเมินค่าและเป็นการให้ข้อเสนอแนะหรือข้อวินิจฉัยหรือข้อสันนิษฐานของตัวเราเองว่าเรารู้สึกอย่างไรเราคิดอย่างไรเพื่อให้ผู้อื่นยอมรับ สรุปสั้นๆง่ายๆว่าโครงสร้างของการแสดงทัศนะต้องประกอบไปด้วย3อย่างด้วยกัน1คือที่มา2คือข้อสนับสนุนและ3คือข้อสรุปนะครับ ต่อมาครับ นักเรียนคิดว่าการแสดงทัศนะแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ในปัจจุบันที่เราเรียนมาเนี่ยนักเรียนเคยเจอไหมเคยผ่านหูผ่านตามาแล้วเนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่าทัศนะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทใบให้ว่าไม่ใช่1ไม่ใช่2ไม่ใช่4คำตอบคือ3ประเภทด้วยกันเก่งมากอย่างแรกก็คือทัศนะเกี่ยวกับข้อเท็จจริงหลักการ สังเกตง่ายๆ ของทัศนะที่เป็นข้อเท็จจริงก็คือ เป็นการสันนิษฐานหรือให้ความคิดเห็นในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่มีข้อยุติยังถกเถียงกันอยู่นะครับ จะมีความเชื่อถือเพียงใดจะมีความเชื่อถือเพียงใดเนี่ยขึ้นอยู่กับเหตุผลที่นำมาสนับสนุนนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือข้อเท็จจริงเนี่ยเกิดจากจะต้องเป็นยังไงจะต้องเกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่มีข้อสรุปยังถกเถียงกันอยู่นั่นคือทัศนะประเภทที่1ประเภทที่2ก็คือทัศนะเกี่ยวกับคุณค่าเป็นการประเมินค่าว่าดีหรือไม่ดี เก่งยังไงไม่เก่งยังไงด้อยยังไงเด่นยังไงนะครับเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมการแสดงทัศนะประเภทนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับเกณฑ์ในการตัดสินหรือเกณฑ์ในการประเมินคุณค่าหรืออาจจะขึ้นอยู่กับเกณฑ์ในการเปรียบเทียบเช่น ดินสอด้านซ้ายมือของครูสมมุตินะจินตนาการเอาดินสอด้านซ้ายมือกับดินสอด้านขวามือ แท่งไหนดีกว่ากัน เราตัดสินไม่ได้เรายังให้คุณค่าไม่ได้นอกจากเราเอาเกณฑ์มาตัดสินอาจจะเกณฑ์ข้อที่หนึ่งคือความดำความเข้มของตัวไส้ดินสอ หรือบรรจุภัณฑ์หรือแพ็กเกจหรือรูปลักษณ์ภายนอกของดินสออย่างเงี้ยเขาเรียกเปรียบเทียบกับเกณฑ์หรือเปรียบเทียบกับสิ่งในอดีตก็ได้หรือเปรียบเทียบกับสภาพแวดล้อมหรือบริบท ที่นำไปสามารถนำไป เป็นสิ่งในการตัดสินและประเมินค่าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและสุดท้ายครับนักเรียนคือทัศนะเกี่ยวกับนโยบายนัยยะบวกกับอุบายกลายเป็นนโยบายทัศนะประเภทนี้นะครับเป็นทัศนะที่บ่งบอกว่าควรทำอะไร ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะทำอะไรต่อไปในอนาคตหลังจากโควิดหาย จะต้องปรับปรุงแก้ไขไปในทิศทางใดอาจจะเป็นนโยบายในระดับบุคคล องค์กรสถาบันซึ่งการเสนอแนะทัศนะเชิงนโยบายนะครับจะต้องชัดเจนชัดเจนด้วยอะไรชัดเจนด้วยเป้าหมายชัดเจนด้วยขั้นตอนตลอดจนชัดเจนด้วยวิธีการแก้ไขเพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับและนี่คือประเภทของการแสดงทัศนะครับผม นักเรียนคิดว่าชวนคิดนะ นักเรียนคิดว่าลักษณะการใช้ภาษาในการแสดงทัศนะเป็นอย่างไร นักเรียนคิดว่าลักษณะของการใช้ภาษาในการแสดงทัศนะเป็นอย่างไรจับเวลา15วินาทีให้เวลาคิดไปกันเลย หมดเวลานะครับและลักษณะของการใช้ภาษาในการแสดงทัศนะนั้นควรจะครูใช้คำว่าควรจะนะควรจะเป็นดังต่อไปนี้สังเกตง่ายๆคือใช้คำหรือกลุ่มคำที่แสดงความเป็นทัศนะของบุคคลนั้นครูประจักษ์คิดว่าครูเริ่มหิวข้าวแล้วแหละ หรือ นักเรียนม.6บอกว่าพวกเราเห็นว่าครูควรจะต้องเลิกกินเพราะครูอ้วนมากแล้วเห็นไหมนี่ก็เป็นลักษณะของการแสดงทัศนะโดยใช้กลุ่มคำต่อมานะครับใช้คำกริยาช่วยเพื่อชี้สรุปว่าเป็นการแสดงทัศนะตัวอย่างเช่นเราอาจจะ เปิดเทอมเร็วขึ้นถูกไหมใช้คำกริยาคำว่าอาจจะนะครับหรืออีกคนบอกว่าครูว่านะเราไม่น่าจะเปิดเทอมเร็วๆนี้ไม่น่าจะถูกไหมครับนี่คือใช้คำกริยาช่วยเพื่อบ่งบอกหรือสรุปว่าเป็นการแสดงทัศนะต่อมานะครับใช้คำหรือกลุ่มคำที่สื่อความหมายของการแสดงทัศนะ การประเมินค่าการคาดคะเนหรือการสันนิษฐานตัวอย่างเช่น ครูว่านะวันนี้ เป็นไปตามคาดเดี๋ยวเย็นนี้4 โมงเย็นปุ๊บฝนตกทันทีฝนเขารู้เวลา4 โมงเมื่อไหร่ปุ๊บทันทีเลย คำว่าเป็นไปตามคาด นักเรียนสังเกตนะครับทั้ง3ข้อนี้เนี่ยครูนำมาให้นักเรียนรู้ทำไม เป็นหลักการใช้การเป็นหลักการเดาข้อสอบว่าถ้าเราไปเจอคำเหล่านี้เราสามารถเดาในเบื้องต้นหรือตัดช้อยในเบื้องต้นว่าเนี่ยเป็นการแสดงทัศนะแน่นอนนะครับ นักเรียนครับต่อไปนะครับนักเรียนจะต้องอ่านข้อความที่ครูกำหนดให้แล้วขีดเส้นใต้ข้อความที่เป็นการใช้ภาษาแสดงทัศนะพร้อมทางวิเคราะห์ว่าเป็นทัศนะประเภทใดอีกครั้งนะครูจะมีข้อความขึ้นมาให้ครูจะมีข้อความขึ้นมาให้แล้วเราช่วยกันขีดเส้นใต้ว่า คำไหนกลุ่มคำไหนที่เป็นคำแสดงทัศนะ นะครับแล้วก็บอกต่อว่าเป็นทัศนะประเภทใดพร้อมไหม พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่คนเดียวแหละอยู่ทางบ้านตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นก็ต้องตื่นเต้นตื่นมาแล้วก็เต้นไม่ใช่ทำข้อสอบไปเลย อย่างแรก ร้านค้าหรือร้านสะดวกซื้อทั่วไปควรงดการใช้ถุงพลาสติกแก่ลูกค้าภาครัฐและหน่วยงานเอกชนควรจะส่งเสริมการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเพื่อช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมง่ายมากข้อแรกมักจะง่ายเสมอเพราะหลอกเด็กให้ตายใจสำหรับข้อที่1อะไรเป็นคำหรือเป็นข้อความที่บ่งบอกถึงการแสดงทัศนะนั่นก็คือแทนคำว่า ควรถูกไหมครับควรงดควรจะแล้วก็เป็นทัศนะประเภทนโยบายทำไมถึงเป็นนโยบาย เขาบอกว่างดต้องงดคือไม่ทำถูกไหมครับควรจะไม่ทำแล้วเขาเสนอแนะแนวทางต่อว่าให้ใช้ถุงผ้าแทนไงเนี่ยจึงเป็นทัศนะเชิงนโยบายอย่าลืมว่านโยบายบอกว่าไม่ควรทำหรือควรทำอะไรแล้วบอกแนวทางต่อไปได้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปนะครับทันไหมเอ่ยทันอยู่นะไปข้อที่2กันเลย การจราจรช่วงเช้าบริเวณนี้ค่อนข้างติดขัดเป็นประจำทุกวันคงเป็นเพราะถนนสายนี้มีการปรับปรุงเส้นทางการจราจร และสร้างสถานีรถไฟฟ้าอีกทั้งอยู่ใกล้แหล่งชุมชน สถานศึกษาหลายแห่งอีกประมาณ3ปีถ้าสร้างรถไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยสภาพการจราจรคงจะคล่องตัวขึ้น ครูไม่ได้อ่านทุกคำให้ฟังนะแต่อ่านสรุปใจความสำคัญได้ อะไรเป็น คำเป็นข้อความที่บ่งบอกการแสดงทัศนะแล้วเป็นทัศนะประเภทไหนเอ่ยตอบได้ไหมครับไม่ยากนะ และคำตอบของข้อนี้ก็คือ แทนแทน คงเป็นเพราะถ้าคงจะ เป็นทัศนะเกี่ยวกับข้อเท็จจริงทำไมเป็นข้อเท็จจริงล่ะมันเป็นข้อเท็จจริงเพราะบริเวณตรงนั้นมีรถติดจริงและบริเวณตรงนั้นก็สร้างสถานีรถไฟฟ้าจริงถูกไหมครับและยังถกเถียงกันอยู่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันติดเพราะอะไรกันแน่ มันติดเพราะอะไรกันแน่ถูกไหมครับจึงเป็นข้อเท็จจริงนะครับข้อที่3ไม่อ่านแล้วเจ็บคอให้เวลา10วินาทีทำเองรอเฉลยเลยจับเวลาครับ และสำหรับข้อที่3นี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เป็นวิธีที่ไม่เหมาะสมนะครับไม่เหมาะสมเป็นทัศนะเชิงคุณค่าหรือทัศนะเกี่ยวกับคุณค่าเพราะเป็นการตัดสินเขาบอกว่าไงอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าจะลดน้ำหนักด้วยวิธีการคุมอาหารอย่างเดียวเนี่ยไม่เหมาะนะไม่โอเค ไม่โอเคเลยเห็นไหมเขาตัดสินแล้วว่ามันไม่ดีมันไม่ดี ข้อ4เช่นเดียวกัน10วินาทีจับเวลา สำหรับข้อที่4นะครับพูดถึงการออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ อะไรตรงไหนที่เป็นสิ่งที่บ่งบอกการแสดงทัศนะนั่นก็คือควรลดความเร็วแล้วเดินเร็วแทนนะครับเป็นทัศนะเชิงนโยบายนะครับเพราะบอกว่าควรทำอะไรและใช้วิธีไหนมาแทนนั่นเองผ่านไปแล้ว4ข้อด้วยกันเป็นอย่างไรบ้างเด็กๆของครูทำได้ไหมครับทำได้เนาะโอเคนะครับไปกันต่อเลย ต่อมานะครับนักเรียนจะต้องอ่านเลือกอ่านข้อความที่กำหนดหลังจากนั้นนักเรียนจะต้องเขียนแสดงทัศนะทั้ง3ประเภทให้สอดคล้องกับข้อความดังกล่าวเลือกอ่านข้อความนะครับแล้วบอกว่าเกี่ยวข้องกับทัศนะเกี่ยวข้อเท็จจริงทัศนะคุณค่าหรือว่าทัศนะนโยบายนะครับมาดูกันนะ ให้อ่านไง20นาทีจับเวลาอ่านเลย แอดหมดไปแล้ว20วินาทีนะครับเรามาดูกัน ข้อนี้นะครับแนวคำตอบนะเป็นทัศนะเกี่ยวกับข้อเท็จจริงถูกเปล่าทำไมถึงเป็นข้อเท็จจริงเขาบอกว่าทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยถูกของคนไทยนะถูกจัดอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างต่ำทั้งนี้อาจเป็นเพราะประเทศไทยไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักสำหรับการติดต่อสื่อสารส่วนระบบการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในไทยเนี่ยผู้สอนก็ไม่ได้เน้นให้ไปปฏิบัติจริงแต่เน้นการเรียนรู้แบบการท่องจำไวยากรณ์ ขาดการฝึกฝนพอขาดการฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นการพูดการฟังการอ่านหรือการเขียนตลอดจนการสื่อสารเนี่ย คนไทยก็ขาดความมั่นใจพอขาดความมั่นใจก็ขาดความกล้าแสดงออกอีกพอไม่กล้าแสดงออกเสร็จปุ๊บทักษะการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารโดยเฉพาะภาษาอังกฤษก็จะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่ามาตรฐานและด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ทักษะของเราเนี่ยถูกจัดอยู่ในอันดับท้ายๆของประเทศกลุ่มอาเซียนนี่คือทัศนะเกี่ยวกับข้อเท็จจริงเพราะเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงแต่ยังไม่มีข้อยุติว่าแท้ที่จริงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่และจากข้อความเดียวกันเมื่อสักครู่นี้นะครับเราวิเคราะห์ไปแล้วว่าเป็นทัศนะเชิงข้อเท็จจริงต่อมาจะเป็นการวิเคราะห์จากข้อความเมื่อสักครู่นี้นะเป็นทัศนะเกี่ยวกับคุณค่านะครับแนวคำตอบของ คุณค่าก็คือปัจจุบันเนี่ยภาษาอังกฤษนะครับมีความสำคัญมาก นะสำหรับการใช้ติดต่อสื่อสารคนที่มีความรู้มีทักษะความสามารถด้านการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารย่อมได้เปรียบ และมีโอกาสในการทำงานนะครับหรือมีความก้าวหน้าในวิชาชีพหรือในอาชีพเนี่ยมากกว่าคนที่มีทักษะด้อยกว่าดังนั้นการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษจึงเป็นสิ่งที่ดีและเหมาะสมที่จะช่วยเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการพัฒนาทักษะและความก้าวหน้าของประเทศตรงนี้นักเรียนก็สังเกตว่าเราจะพบว่าเป็นการตัดเป็นทัศนะที่บ่งบอกคุณค่าของภาษาอังกฤษว่าดีอย่างไรและส่งผลอย่างไรต่อทั้งตนเองและประเทศชาติของเรานะครับ ประเด็นต่อมานะครับก็จะเป็นทัศนะเกี่ยวกับนโยบายจากข้อความเดิมเลยนะครับในข้อความนี้เนี่ยบ่งบอกทัศนะเชิงนโยบายตรงไหนบ่งบอกไว้ว่าการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของระบบการศึกษาไทยนะครับควรใช้คำว่าไทยเลยนะเพราะพูดถึงประเทศไทยควรเน้นการศึกษาที่นำไปใช้สำหรับการติดต่อสื่อสาร ทั้งการฟังการพูดการอ่านและการเขียนมากกว่าการท่องไวยากรณ์ ถูกเปล่าท่องแกรมมา นะครับเพราะว่าถ้าเรามุ่งเน้นการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถสื่อสารในชีวิตประจำวันได้การดูข่าวจากต่างประเทศการฟังเพลงสากลหรือแม้กระทั่งการอ่านหนังสือความรู้ที่เป็นหนังสือภาษาอังกฤษหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษบางกอกโพสต์อย่างเงี้ยหรือเราจะกล้ามากขึ้นที่เราจะสามารถสื่อสารกับนักท่องเที่ยวที่เขาชอบหลงทางในประเทศไทยถูกไหมครับ และสุดท้ายก็บอกว่าเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวหน้าขึ้นนี่ก็เป็นการบ่งบอกนโยบายว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยเรายังสอนไม่ดีนะ ยังไม่ดีที่สุดเราควรจะสอนที่มุ่งเน้นนำไปใช้เพื่อการสื่อสารมากกว่าการท่องจำไวยากรณ์ต่างๆนะครับและนี่คือสิ่งที่ได้จากบทอ่านเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากนี้ครับนักเรียนเราจะมาร่วมกันสรุปความรู้เกี่ยวกับการเขียนแสดงทัศนะที่ได้เรียนรู้ร่วมกันแต่ก่อนจะสรุปครูให้นักเรียนฝึกทบทวนตัวเองก่อนลองสรุปเป็นผังกราฟิกของตัวเองก่อนประมาณ15วินาทีจับเวลาครับ ผ่านไปแล้ว15วินาทีนะครับครูเชื่อว่านักเรียนคงสรุปเป็นผังความคิดของตนเองแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถสรุปทั้งเป็นผังความคิดก็ได้หรือเป็นความเรียงร้อยแก้วก็ได้การแสดงทัศนะเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในสังคมประชาธิปไตยถูกไหมครับเพราะแต่ละบุคคลเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเน้นย้ำนะแตกต่างแต่ไม่แตกแยกเด็ดขาดนะครับแล้วการแสดงทัศนะที่ดีนะครับดอกจัน 1,000 ดอกจะต้องเป็นประโยชน์ทั้งตนเองส่วนรวมสังคมสร้างสรรค์อยู่บนพื้นฐานของเหตุผลเหมาะสมกับกาลเทศะและสุดท้ายเลยคือต้องใช้ภาษาได้อย่างชัดเจนฟังเราเข้าใจง่ายนะครับ ฝึกสมองประลองโจทย์ครับหลังจากเรียนรู้กันแล้วลองดูว่าทำได้หรือเปล่าเอ่ยจากข้อความนี้คำถามถามว่าผู้เขียนมีวัตถุประสงค์สำคัญอย่างไร ผู้เขียนมีวัตถุประสงค์สำคัญอย่างไรให้เวลา10วินาทีจับเวลา และคำตอบของข้อนี้ก็คือแทนข้อ5ครับตำหนิพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของคนไทยตรงไหนล่ะตรงไหนบ่งบอกว่าตำหนิพฤติกรรมนักเรียนสังเกตนะหลักการเดาช้อยง่ายๆเลยเป็นเทคนิคของครูเองนะไม่สามารถอ้างอิงอะไรได้ ข้อ1คือแสดงความห่วงใยข้อ2แนะนำให้รู้จักความพอดีข้อ3บอกวิธีเปลี่ยนพฤติกรรมข้อ4บอกวิธีแก้ปัญหา4ข้อแรกเป็นความหมายเชิงบวกหมดเลยถูกไหม บวกอาจจะมีข้อ2เทาๆบ้างแต่ข้อ5เนี่ยโดดชัดเจนเลยคือตำหนิเป็นความหมายเชิงลบ พอมาดูข้อความข้างในตัวเลือกอ่านในตัวบทอ่านเนี่ยเศรษฐกิจในปัจจุบันกำลังย่ำแย่ย่ำแย่นี่ดีหรือไม่ดีไม่ดีแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำคนไทยสำนึกขึ้นมาได้ไม่ให้หลงระเริงกับความเพ้อฝันหลงระเริงเพ้อฝันฟุ่มเฟือย ไม่มีสติเห็นไหมมันตอบมันสอดรับกันเองว่าเฮ้ยตัวข้อความมันเป็นเชิงลบนะตัวเลือกก็ต้องเลือกในสิ่งที่เป็นเชิงลบนะครับ ต่อมานะครับมีข้อความมาให้เหมือนเดิมคำถามถามว่าข้อความข้างต้นเป็นการแสดงทัศนะประเภทใด10วินาทีจับเวลาครับ สำหรับข้อความในข้อที่2นี้นะครับเป็นการแสดงทัศนะ เกี่ยวกับแทน ข้อเท็จจริงทำไมถึงเป็นข้อเท็จจริงนะครับเพราะเป็นข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือประเด็นที่เกิดขึ้นและตั้งเป็นข้อสังเกตถามว่าประเด็นนี้ที่เกิดขึ้นคืออะไรเขาบอกว่าการที่คนเข้ามาเรือนจำจำนวนมาก นะครับสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาโครงสร้างความเหลื่อมล้ำทางสังคมซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงถูกเปล่าแต่ยังไม่ยุติถูกไหมจึงเกิดเป็นการแสดงทรรศนะนั่นเองนะครับก่อนจากกันไปในคาบเรียนนี้ฝากงานไว้ให้ฝึกคิดฝึกทำและฝึกนำเสนอนะครับให้นักเรียนเลือกประเภทของทรรศนะมา1ประเภทที่สนใจ ครูจะเน้นย้ำเสมอว่าครูไม่บังคับที่สนใจแล้วให้นักเรียนเขียนแสดงทรรศนะในเรื่องที่ตนเองสนใจและคิดว่ามีประโยชน์ตามประเภทของทรรศนะนั้นๆ ความยาวประมาณ1หน้ากระดาษนะครับ เรียบเรียงใช้คำว่าขัดเกลานะเรียบเรียงถ้อยคำสำนวนให้สละสลวยพร้อมทั้งประเมินผลงานของตนเองเลือกว่าสนใจทรรศนะประเภทไหนมาหนึ่งอย่างแล้วก็เขียนออกมาความยาวประมาณ1หน้ากระดาษแล้วก็เรียบเรียงสำนวนภาษาให้ดีนะครับพร้อมทั้งประเมินผลงานตัวเองก่อนว่าถ้าเต็ม10เนี่ยเราจะให้ตัวเองเท่าไหร่เรื่องอาจจะตั้งเป็นประเด็นย่อยๆหรือประเด็นเป็นตุ๊กตาไว้ว่าเราจะประเมินตนเองในส่วนของอะไรส่วนของตัวเนื้อหา การใช้ภาษาการเรียบเรียงภาษาหรือการแสดงแนวคิดอะไรก็แล้วแต่ตั้งเป็นตุ๊กตาไว้แล้วให้คะแนนตัวเองว่าให้8เต็ม10ให้7เต็ม10หรือให้10เต็ม10นะครับ หลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็เอาผลงานนี้นะครับมานำเสนอกับเพื่อน อาจจะส่งทาง LINE ทาง Facebook ให้เพื่อนไปอ่านที่บ้านนั่งอ่านนอนอ่านแล้วเพื่อนคอมเมนต์หรือเสนอแนะเรามาว่าเธอประจักษ์นะงานเธอต้องปรับตรงนี้หน่อยนึงนะปรับจุดนั้นจุดนี้แล้วก็เอามาเติมเต็มงานถ้าเราเห็นว่าสิ่งที่เพื่อนเสนอแนะมามีประโยชน์ต่องานเราก็เอามาปรับให้ดีกว่าเดิมนะครับ และสุดท้ายครับพอปรับปรุงผลงานเสร็จแล้วนักเรียนก็นำไปเผยแพร่เช่นเดิมจะช่องทางไหนก็ได้แล้วแต่นักเรียนถนัดเลย นักเรียนครับการเขียนแสดงทรรศนะเป็นทักษะทางภาษาไทยอย่างหนึ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตแต่อย่าลืมว่าไม่ว่าจะเป็นการเขียนแสดงทรรศนะหรือการพูดแสดงทรรศนะจะต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลไม่อคติอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและไม่อคติเราดูที่ปลายทางว่า ปลายทางประโยชน์ที่ได้คืออะไรระหว่างทางไปสู่ปลายทางนั้นอะไรที่ ไม่ดีเราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากเราเรียนเรื่องการเขียนแสดงทัศนะแล้วนะครับนักเรียนจะสามารถปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ